เรามาช่วยงาน
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็
เราก็พูดแต่สิ่งดีๆพูดเพื่อให้กำลังใจอย่างกฐินวันนี้นะครับ
พบกับช่องปั๋งคุง Channel ครับ อ่า วันนี้
ก็ช่วย
มี
อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกๆคน
กฐินครับที่วัด แถวบ้านผมครับ
ที่มาร่วมทำบุญทำทาน
ก็วันนี้จะไปทำบุญครับผม
ที่วัดคุณมิตรเจริญธรรมในวันนี้นะครับ
แล้วก็จะไปห่อของด้วยครับ
หาก
ก็
เราไม่ช่วยให้กำลังใจ
<coughs>
ไม่ช่วยในส่วนของ
นี่ก็เวลาแปดโมงแล้วครับ
กำลังทรัพย์
เริ่มสายแล้ว
ไม่ช่วย
จะพาไปดูบรรยากาศด้านหน้าครับผม
กำลังกาย คือไม่ช่วยอะไรเลย ก็
วันนี้วันแรกครับที่ได้ทำบุญครับผม
มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราพอจะช่วยได้นะครับ
จะสิ้นสุดแล้วครับ ของงานกฐินครับ
ก็คือช่วยไปไกลๆนะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่สองนะครับ
บางคนนะครับ ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับแต่ชอบมาติคนอื่น
อ่ะดูบรรยากาศด้านหน้าครับผม
คนประเภทนี้ผมขอ
คนจะเยอะขนาดไหนครับ
ไม่อยากพูดถึงนะครับเป็นข้อดีของพวกเราชาวบ้านซับน้ำเย็นนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ที่เราจะได้เห็นคนเยอะแยะมากมายนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศครับผม
เดี๋ยวสักครู่จะได้ประชาสัมพันธ์
อันนี้วัดบุญนิมิตเจริญธรรมนะครับ
รายชื่อโรงทานให้ทราบนะครับ
นี่มีงานกฐินครับผม
มีหลายโรงทานนะครับที่มาแต่ไม่ได้แจ้งชื่อนะครับอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุนะครับหรือโรงทานไหนมาแล้วหาโต๊ะไม่เจอก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่มาติดต่อที่เต็นท์อำนวยการได้นะครับ
ไปกันครับผม
ครับรถสามารถวิ่งวนรอบได้เลยนะครับ
อืม
รถโรงทานที่นำของมาที่โต๊ะโรงทานนะครับเจ้าภาพที่นำของมาสามารถวิ่งวนรอบเต็นท์ได้เลยนะครับแล้วก็
บรรยากาศด้านหน้าครับผม
ลงของเสร็จก็เอารถไปหาที่จอดทางลานจอดทางด้านนอกนะครับครับสำหรับห้องน้ำนะครับอยู่ทางด้านหน้าเต็นท์อำนวยการนะครับเดินไปสักนิดหนึ่งก็จะเจอนะครับทางด้านหน้านะครับ
โอ้คนเยอะมากเลย
ครับสำหรับ เมนูอาหารมื้อแรกนะครับเป็นของคณะเจ้าภาพ ครับตอนนี้มีคุณแม่มาติดต่อถวายผ้าบริวารกฐินนะครับขอกราบอาราธนา อาราธนาพระคุณเจ้านะครับจะถวายเลยนะครับเดี๋ยวท่านบอกว่าจะมีธุระไปไปต่อที่อื่นนะครับจะไม่ได้อยู่ร่วมทอดกับพวกเรานะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
เอง นะครับมีโรง
สำหรับท่านใด
โรงทานด้วยครับผม
ที่มีธุระต่อนะครับ สามารถถวายได้เลยนะครับอ่าตอนนี้พระคุณเจ้าท่านก็มานั่งรอรับนะครับ ถ้าบริวารกฐินพร้อมแล้วก็
ครับบรรยากาศในวัดก็เริ่มเต็มไปด้วยคนที่มาทำบุญทอดกฐินครับ ข้างที่จะเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ ก็ได้มีโรงทานที่มาร่วมทำบุญเรื่อยๆครับผมก็ทยอยมาครับ
มีมัคคทายกบอกว่าโอ้ยอยากได้ซาวมันๆนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่ครับเริ่ม มาเรื่อยๆกันแล้วครับ เรา ร่วมคนใจบุญครับผมทำโรงทานครับ ขณะนี้ก็เต็มวัด เรื่อยๆครับผม มาทอดกฐินกันเรื่อยๆครับ เอามาวัดกันอย่างไม่หยุดครับผม นี่ครับบรรยากาศครับ ครับนี่ก็กำลังตั้งขบวนแห่กฐินครับผม โดย เสกทรัพย์น้ำเย็นครับผมซึ่งกำลังจัดขบวนอยู่ครับณตอนนี้ครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนครับร้อนมากๆครับผมมีแดดครับ ไม่มีฝนครับวันนี้ ค่อนข้างที่คนก็หนาแน่นเยอะมากครับ ก็บรรยากาศก็ เตรียมขบวนครับ ตอนนี้ก็ตั้งองค์กฐินครับผม ก็มาเจอหมื่นตำรวจเอกครับผมนี่ครับด้านหน้าครับผมใส่เสื้อลายสีครับผม มาทุกงานเลยครับผมหมื่นตำรวจเอกผมครับผม นี่ก็ เตรียมการครับผม ในวัด บุญนิมิตเจริญธรรมครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ขบวนก็กำลังเริ่มถึงวัดแล้วครับผมอ้อมมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ของส่วน การแห่องค์กฐินครับผมตอนนี้ ส่วนผมก็ไม่ได้ไปร่วมแห่ด้วยครับเพราะอากาศมันร้อนครับผมช่วงนี้มันร้อนดูดิครับ เมฆนั้นได้ก่อตัว เป็นก้อนใหญ่เลยครับผมก็เดินมาดูก็ดูทางด้วยครับดูทางให้เขาด้วย เผื่อรถมาครับนี่ครับทางเข้าวัดครับผม นี่ครับบริเวณนี้ครับ นี่นะครับป้ายบุญนิมิตเจริญธรรมครับผมที่ ตั้งอยู่หมู่สิบสี่ครับผม อำเภอปากช่องครับตำบลปากช่องครับนี่ นี่รถก็ไหลมาเรื่อยๆครับผมค่อนข้างที่จะ ส่วนคนเดินก็ก็เดินตาม บนหน้ามาครับผม แห่กันมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ นี่ครับก็ จังหวะนี้
ระวังรถระวังรถค่ะ รถอายเด้อรถจะรถยามตาต่อกันกับเขา ที่เคยกอดหาอยากเป็นคนที่ตาก็ยังแนมหาพอพอเจ็บใจเด้อจนว่าอยากเสียน้ำใจตลอดว่าบ่เห็นผ่านมาพอ ตกกันหลายนี่กูแล้วแล้วกูแล้วเลยแต่ว่าให้บ่เต้าแต่เราของมาเป็นน้องยืนดูอยู่ห่างเป็นตกแต่เลยไม่รู้มาอยู่เกิดสัญญาณเดิม
หัวนะฮะหัวนะฮะ
จากนี้ไปเราไม่รีบไม่มีรถแล้วยาวๆ
เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงโอ้แขนนวลอนงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละมาแก้มปลาให้ขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆนะมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อน
มีสอยบ่มีสอยบ่รออยู่ มีสอยบ่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ตั้งใจฟัง
นกกระจิบบินข้ามไปล่าง ไปแต่หัวหัวลานบ่อืดแต่มองจูบอันนี้เก่า
จากนี้ไปเราเรื่อยๆฮะ
ครับตอนนี้ก็แห่มาถึงวัดแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รถแห่มาได้ถึงวัด บุญนิมิตเจริญธรรมแล้ว
สุขการการเด้ง
ก็บรรยากาศด้านในครับผมก็ยังมีการ
เธอถึงจอง
อ่า ฟ้อนรำคนอยู่บ้างครับผมเล็กน้อยครับ
เก้า
ค่อนข้างที่จะไม่เยอะครับ
จะตามจำมันบ่พาจังสามารถบ่หา
เพราะอากาศมันร้อนครับช่วงนี้
โทให้ทงทีบอยากรวมชีวีพนักงานดันรถงวกขวาแล้วจอดตรงนี้จ้า อ่าจอดตรงนี้นะ ถอยหลังก่อนถอยหลังนิดนึง จอดตรงนี้ ส่งให้กับเจ้าของโรงทานทุกๆโรงขอบคุณน้องชายพี่ฮะ ขอบคุณป๋า ส่งให้แก๊งทีมงานน้องไอฮะปากกระเดา ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวจัดส่งก่อนนะฮะขอบคุณน้องเมย์สวัสดีจ้า เจริญเจริญนะรวยรวย น้องเมย์ดิ ไม่ โดนทีเดี๋ยวผมกลับมาอยู่ที่โพไซดอนเฮ้ยเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนาสงอาจารย์เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นในพงในพานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าละตับโคบงโคบานเมาก็เมาทุกคนก็ต้องไปอยู่กับโยมมาบานเลยขอบคุณพันลงนะของโรงเรียนหนองมะค่าครับสวัสดีพี่ชายผมฮะ ขอบคุณพนักงานดันรถด้วยนะ ที่โพไซดอนนะโดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่เลบานอนนะโดนทีจงอาซานมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นในพงในพันมาก็เมาทุกคนไม่ว่าระดับโคบงโคบานมาก็เมาทุกคนก็ต้องไปอยู่กับยมมาบาน สุดยอดครับพนักงานดันรถวันนี้ปีหน้าต้องใส่เครื่องแล้วเนี่ย ช่วงนี้ขออนุญาตครับใครมี
ครับตอนนี้ก็ยอดกฐินก็กำลังนำขึ้นไปบนวัดครับ ด้านบนนี้ครับ ข้างทยอยกันไปเรื่อยๆครับผม ปีนี้ไม่ทราบว่าจะได้ยอดเท่าไหร่ครับผมก็ผู้หลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะมากครับ ปีนี้ครับทยอยขึ้นไปกันเรื่อยๆครับผม ครับหลาย ยอดมากครับผมหลายสายครับปีนี้ ข้างที่จะเยอะครับ พอสมควร นี่ครับก็รวมยอดกฐินกันที่บนศาลาการประเรียน ครับตรงนี้ครับผมนี่ครับ บริเวณด้านในครับผมบรรยากาศด้านใน ค่อนข้างที่จะคึกคื้นและเป็นอันที่ดีครับผมขอบคุณมากครับ